นี่คือหน่อไม้ที่ได้มาทิศต่อมาเนาะพวกเขาไปไปสามมือเรียนติดในทิศนั่นแล้วก็ไปทิศต่อมาอีก ทิศต่อมาเขาไปเบิ่งอีกมันสองก่อเด้อพวกเจ้าเด้อก่อนี่มันคือหน่อไม้มันสิเป็นหน่อไม้สีอ่าอยากเขียวๆนี่เด้เห็นบ่พวกเจ้านี่เด้เป็นแบบสิหน่อใหญ่นี่เด้มันสมกันเลยเขาเอาแหนงมันมาพร้อมนี่เด้ข่อยมาปอกอยู่หลังบ้านข่อยพวกเจ้านี่เด้นี่ก็ประมาณนี้ทิศต่อมาที่หาได้ทิศที่สองของมือทำอิฐนี่ได้ซ้ำนี่พวกเจ้าก็บ่แม่นซ้ำนี่ดอกยังอีกกระตาหนึ่งข่อยยังบ่ได้ถอกบ่แล้วข่อยถอกข่อยสิสายพวกเจ้าเบิ่งอีกตัวน่ะนี่ประมาณนี้เนาะอันนี้หน่อเขียวเด้อพวกเจ้าเด้อหน่อเขียวอันนี้หน่อไม้เขียวก็บ่ฮู้ว่าอันตัวนี้เขียวอยากคายหน่อยหนึ่งตัวนี้นะตัวตัวแดงหันบ่คายอันนี้หน่อไม้ตัวนี้อยากเขียวอันเขียวนี่คายคือหน่อไม้บ้านเฮาพวกเจ้านี่เด้เพื่อนๆที่ข่อยบุเข้าไปในหนามบางหนึ่งนี่พวกเจ้าข่อยบุเข้าไปในหนามแล้วข่อยออกมานี่ดิเห็นบ่ป่านี่มันเป็นป่าไม้เด้อพวกเจ้าเด้อมีแต่หน่อไม้มันหน่อใหญ่ๆพวกเจ้านี่เด้หน่อใหญ่ข่อยมาน้ำอาข่อยบ่แม่นป่าเฮือนเราอันนี้พวกเจ้าป่าไกลไกลอันนี้เราพามาอีกแต่บ่บ่ไหวแต่หกเด้อป่านี่พวกเจ้ามันหนามหลายหั่นนะนี่เด้เบิ่งพวกเจ้านี่เด้เห็นบ่ก็ได้นะสบายดีเพื่อนๆมาหาหน่อไม้อีกแล้วเด้อพวกเจ้าทิศต่อมาอีกอันนี้ข่อยเข้าป่าคนละป่าเด้อพวกเจ้าเด้อคุเทื่อนะข่อยไปบ้านอันข่อยไปบ้านอาข่อยเด้ออันนี้ข่อยมาป่าอีกป่าหนึ่งเนาะป่าอยู่อันอันนี้มาน้ำเพิ่นเนาะอันหน่อไม้บ่อยากหลายปานใดเด้อพวกเจ้าเขาก็พอได้อยู่นี่เด้นี่เด้เห็นบ่นี่เด้สิฮักให้เบิ่งหน่อไม้รุ่นเดียวกันมันจะมีก่อต่อไปเพิ่นสิพาไปมันสิเป็นหน่อไม้สีเขียวพวกเจ้านี่หน่อไม้สีลายนี่คือข่อยได้มาอันนี้เป็นมือต่อมาบ่แม่นมือต่อมาทิศต่อมาพวกเจ้านี่ข่อยมาหานี่เด้เห็นบ่เด้ก็มีให้หาอยู่ก็บ่แม่นว่าสิบ่มีดอกมีอยู่นี่เด้นี่ซ้ำนี่เบิ่งเด้อมาลุ้นน้ำกันว่าข่อยสิได้หลายซ้ำใดอันนี้คนละป่าเด้อพี่พวกเจ้าที่ข่อยอัปเดตพวกเจ้าไปแหละแต่ก่อนนะข่อยไปอันน่ะที่ว่ามันมีหลายๆนะข่อยไปป่าสวนหลังบ้านอันอาข่อยพวกเจ้าอยู่ต่างรัฐพุ่นอันนี้ข่อยมาป่าอันหนึ่งต่างหากพี่น้องพามาอีกขนาดนี้เด้มาลองเบิ่งอัปเดตเบิ่งว่าสิได้หลายพระเจ้าไงเห็นหน่อหนึ่งอยู่นี่ เห็นหน่อใหญ่แล้วพวกเจ้า มันก็แตนคือกันพวกเจ้านี่เด้ โอ้เจอหน่อใหญ่ห้าหน่ออยู่นี่เลยพุ่นน่ะ บักใหญ่พวกเจ้าโอ้ นะ พวกเจ้า บักใหญ่ อืม เจ้าเอ้ย ใหญ่แท้ใหญ่ว่านี่นะ พวกเจ้า เจ้าเบิ่งเด้อ กอนี่หน่อใหญ่ก็ดอกพวกเจ้า นะ กอนี่หน่อใหญ่ ก็สิวางแม่นพวกเจ้าสิเห็นบ่อีกหน่อหนึ่งอยู่หั่น นี่หน่อหนึ่งอยู่นี่พวกเจ้า นี่ นี่ นี่ก็หกไข่ของเด็กหน่อหนึ่ง เจ้า โอ้ นี่อีกนี่นี่ พวกเจ้า เอาเป็นเด้อ กระตีมันออกก่อน สิขอถ่ายให้ก่อนก่อนพวกเจ้า หน่องามกระดอกขออนุญาตหักหน่อข้างๆให้ดู โอ้ พอนะพวกเจ้า ใหญ่ใหญ่พวกเจ้านะ มันเลือกไปสิหักหน่อนี่อีกบัด สิหักได้ฮอดลุ่มบ่นี่ โอ้โอ้โอ้ น้ำปักหลากข่อยพวกเจ้าโอ้บ่ได้ฮอดลุ่มปานใดพวกเจ้านี่เด้ ก็อยากได้ทั้งลุ่มมันหันไปแกงนะ แต่ว่ามีน้ำก็บ่ได้เอา มีดเขามาซ้ำ โอ้ยอีบึ้งเอ้ยหันพวกเจ้าได้แต่นี่มัน ก็บ่ได้ลุ่มอีกละก็อยากได้ทั้งลุ่มเด้ มีเสียมขุด นี่นี่มันก็จะเอาตัวนี่ตัวนี้โอเค นี่โอเคนี่ เด็กไปพรเดียวพวกเจ้า นี่นอนนี่อีกนี่เด้ นอนนี่ก็ใหญ่ใหญ่ ป่าหาหน่อไม้กันเด้อเพื่อนๆข้อยสิคลิปช่วงมากข้อยสิอัปเดตช่วงนี้มันหน่อไม้เด้อพวกเจ้าเด้อเพราะว่าหน่อไม้เกิด เจ้าน้อยก็ก็อัปเดตอันเก็บเห็ดอีกเนาะ คือข้อยเว้านั่นแหละข้อยบ่ได้ไปป่าบ้านอาข้อยเด้อมื้อนี้ข้อยไปป่านะ นำ หมู่เพิ่นพามามื้อนี้พวกเจ้า ข้อยมานำเขาเจ้าเด้อ ว่าซั่นว่าสิ น้ำหลาย น้ำหลายค่ะ แต่มีแต่หน่อใหญ่ๆเด้อพวกเจ้าเด้อ ที่ข้อยได้มาพวกเจ้า เด้ นี่มามีอยู่ในอีกยางออกมา แล้วเสียงเขามาขุดเนาะพวกเจ้าเนาะเด้ นี่ก่อนง่ายอดีน้ำปักก่อน นี่เดี๋ยวพวกเจ้านี่อีกตัวนี้ นอนในนอต่ำ อุ้ย มันได้จำพูด โอ้ย ถ้านับปล่อยเพิ่นขึ้นมานี่ใหญ่ขนาดนี้พวกเจ้านี่เด้ ลายทำสามเนี่ย นี่นี่ นอใหญ่ นอใหญ่พวกเจ้าโอ้ย มันสิไปแล้วยังมาเห็นอีกนอนี่อยู่นี่ นี่ นี่ นี่พวกเจ้า นี่พวกเจ้าเด้อ มาทางนี้นะ มาเกิดที่อยู่บนแถวน้ำพวกเจ้าเอ้ยนี่ ตามนอบักไงอยู่นี่อีก โอ้ยขอขอโทษเด้อพวกเจ้าเด้อที่ข่อยเว้าบ่ถนัดกับพวกเจ้าปานใดขอโทษขออภัย ขอยบ่อยากอัน ให้หมู่ที่มานำเว้าให้ข่อยเนาะ ข่อยมานำเพิ่นไกลพวกเจ้าปลานี่ก็ได้ ชั่วโมงกว่าสองชั่วโมง ก็ทิมไปพุ่นก่อน อนุญาตเอานอนนี่พวกเจ้าสิมาข่อยบอกไม่เด้ นี่ พวกเจ้าประมาณนี้ ทิมไปพุ่น เอาขึ้นมาก่อน นี่ ประมาณนี้เนาะ ทิมไปพุ่น พวกเจ้าเห็นน้ำข่อยบ่หันลายๆอยู่หันอีก หันลายๆอยู่มือข่อยหันนี่ แล้วก็ลายๆอยู่ในป่านี่นอนหนึ่งหันนี่ แม่นบ่ น้ำก็ดอป่านี่พวกเจ้าบ่ไหวจะน้ำเด้อ ต้องได้อัน ระวังอย่างตายเพราะว่าย่านน้ำปักหน้าปักตา เสียความงามแล้วพวกเจ้า พวกใดที่ว่าเขาเจ้าย่านน้ำย่านเสียความงามเจ้ามาบ่ได้แล้วพวกเจ้า ข่อยก็ มักเข้าป่านะนี่เราพวกเจ้าเนาะต้องมักเข้าป่าแท้ๆด้วยจังเฮ็ดได้พวกเจ้านี่เด้ ทิ่มไปพุ่นไปทิ่มไปพุ่น หัน ปาดพวกเจ้า อันนี้แห้งใหญ่พวกเจ้า ก็ได้สิเข้าไปได้ในน้ำแท้นี่ พุ่นพวกเจ้าเห็นบ่ เห็นบ่เนี่ยจุดปูดอยู่ในหนึ่ง หนึ่งมือข่อยหันสองอยู่หัน น้อยใหญ่ข่อยบ่เอาสิบ่ได้ตื้อพวกเจ้าก็ขออนุญาตเด้อ ขอขออนุญาตลอดเข้าไปโอ้ยอยู่พุ่นก็มีอีกนอนึงไปบ่ได้ ได้แต่สองนอนี่คือสิพอแล้วนี่ว้ายสี่พุ่นพวกเจ้า โอ้โอ้โอ้ ขออนุญาตเอาหน่อนี้ก่อน ได้ค่ะ นี่ อีกหน่อหนึ่ง โอ้โอ้ยปักมือคอยพวกเจ้าว้าย เจ็บเจ็บเจ็บ สอง ตรงหน่อสองหน่อ โอ้ยสั่งขี้มูกขอโทษขออภัย นี่คือหน่อที่สาม โอ้ตัวนี้ได้งามได้ฮอตบ้องเธอพร้อม สามหน่อ นี่สามหน่อ คอยไปถือมาเห็นอยู่นี่อีก สี่เป็นห้า เป็นสี่หน่อพี่น้อง พวกเจ้าเห็นบ่ เจ้าเห็นข่อยบ่นะ นี่ นี่เด้ พวกเจ้าเด้อ นี่เด้ มื้อนี้มาหลายคนเด้อพวกเจ้าแต่ว่าไปกดคนละบอน มากับพี่น้องมาก็หลายคนมื้อนี้นะเพราะว่าป่านี่เฮาบ่คุ้นเคยเนาะ เพิ่นพามาเฮาก็มานํเพิ่น อันนี้เป็นทิศต่อมาอีกพวกเจ้าบ่แม่นทิศเดียวกันนี่เด้ นี่หน่อไม้ก็ลักษณะเดียวกันพวกเจ้านี่เด้ใหญ่ๆนี่เด้ เป็นทิศต่อมาก็เป็นมื้อที่สี่แล้วเนาะพวกเจ้าที่คอยเข้าป่าหาหน่อไม้นี่เด้ เห็นบ่นี่เด้ เป็นมื้อที่สี่ นี่พวกเจ้าเด้อ ป่าลักษณะป่าก็ บ่ต่างกันปานใดคล้ายคลึงกันนั่นแหละ ป่าก็คล้ายคลึงกันป่าหน่อไม้อเมริกาเป็นแบบเดียวกันพวกเจ้า ป่าบ่ป่าบ่ บ่หนาตึ๊บนะป่าแปน แต่คันเข้าไปบ่อนกอใหญ่ๆมันหันป่าหนาอยู่ แต่ข้อยบ่อยากเข้าเด้อเจ้า เพราะว่า สิค่อยๆถ่ายไปให้เจ้าเบิ่งนะเด้ ก็เห็นละสองหน่อก็จุดอย่างนี้เลย นี่เด้ จะได้พวกเจ้ากินข้าวกินน้ำกันละบ่ ข้าวปลาน้ำข่อยอีกเด้อมื้อนี้เด้อ มื้อที่สี่ของทิศต่อมาบ่แม่นทิศเดียวกันพวกเจ้า เพราะว่าป่าอัน บ้านอาข่อยมันบ่ทันได้เกิดข่อยเลยมาป่าใหม่เนาะ มาลุ้นกับข่อยเด้อสิได้หลายส่ำใด แจกจ่ายกันอยู่คนละบ่อนพวกเจ้า น้อยๆนี่ หักเอาเลยนี่เด้หน่อหนึ่ง กำลังนี่นี่เด้ สิเข้าขออนุญาตเข้าไปในหันก่อน เด้อพวกเจ้านำข่อยมาเด้อ ขอโทษเด้อคันข่อยตีนกล้องหลายก็หันข่อยเห็นพวกเจ้าเห็นบ่ หัน ในหัน งามคักข่อยแนมไป ขอไปอยู่ทางหลังไปนี่ก่อน นี่พวกเจ้า นี่คือข่อยฮักอยู่ทางหลังข่อยเนาะ ข่อยเห็นอยู่ในนี่แต่พอข่อยก็ได้ มาเห็นอยู่ทางหลังข่อยนี่อีกข่อยก็เลยฮักเอาทางหลังสิโอ้ขออนุญาตเด้อ ขออนุญาตนะพวกเจ้าหลายๆกล้องสั่นกล้องสะเทือน คนหลายฮัก อันนี้ข่อยบุเข้ามาข่อยเห็นอยู่นี่แต่ข่อยสิบ่อยู่นี่เลยดอกพวกเจ้าข่อยจะได้ออกไปคืน นี่เด้ หัน อีกสองหนอพวกเจ้าหัน แล้วอยู่หันอีกหนอหนึ่ง ย้ำอีกเด้อพวกเจ้าเด้อ ป่านี้คือป่าใหม่ที่ข่อยมานำเขาเจ้าเด้อ อือเขาก็บ่จื้อถอกจื้อทางดอก ข่อยสิไปบ้านหาข่อยอีกอยู่ คิดว่าภายอาทิตย์หน้าถ้ามันเกิดก่อน อันนี้ข่อยทิศต่อมานี่ข่อยมาหาอยู่นี่ก่อน นี่ ฮัก นี่ฮักพวกเจ้า หาหนออยู่บ่อนเดียวกัน นี่ งามบ่ สี่หนอแต่ข่อยฮักเธอแล้วก็บ่ได้ใส่ถุง ก็เห็นอีกหนอหนึ่งที่ในในผมก็สิบ่เข้าไปดอกพวกเจ้ามันมีหนอเดียว ขอข้านมนป่า ขออนุญาตออกไปนอกเด้อพวกเจ้าเด้อ ถ้าเห็นหนอใหญ่ก็สิเข้าไปอยู่มันแหนงน้อย แหนงเดียวน้อยๆก็สิบ่บุกเข้าไปอีกเนาะ โอ้เดี๋ยวเห็นแหนงนี่ก็ดีแซ่บอยู่นี่ ลักษณะป่าสิแบบเดียวกันเถอะพวกเจ้า เขาเจ้าไปทั้งพูนมาก็คนบักหลายเนาะนั่งดอน นี่ป่าไม้เด้อพวกเจ้านี่เด้อีกนอหนึ่ง เอื้อยเขาก็เห็นแต่ก้นพวกเจ้า นี่ เฮ้ให้ได้นั่งดอนบาทหนึ่ง
ฮายมาเด้อหาหน่อไม้เด้อ
หาหน่อไม้ป่าไม้น้ำหมูนี่นะ
มามาหาน้ำหมูเด้อนี่นะ
อืมโอเค หาต่อ เอาไหมฮักเอาก่อนไปรถ ไปเบิ่งไปทางไหน เอื้อยเขาเพิ่นบ่เห็นเลยเด้ ฮักปก เบิ่งแหนงเพิ่นพวกเจ้า อันนี้สิออกเมื่อแล้วพวกเจ้ามาพ่อแหนงอยู่แคมทางอันนี้แหนง นี่ มาเกิดอยู่แคมทางแล้วพวกเจ้า นี่ นี่นะแหนงนะแหนงมันนะ บุอึดแต่แหนงพวกเจ้า อืมหลายคักอืมแหนงแหนงแหนงนี่แหนงนะแหนงเพิ่นละล่าเด้อนี่พวกเจ้าเด้อนี่นี่ก็แม่นแหนงนี่ก็แม่นแหนงเอ้ยมาเกิดอีหยังอยู่นอกพี่พวกเจ้าสะอ่อนเด้นี่นี่นี่แหนงเถิบมาทางนี้อีกพวกเจ้ามาหักเอาแหนงมันนี่นี่นี่คอยซ้ำพัดมาแกะแหนงมันนี่แล้วพวกเจ้าเด้อนอมันคอยกระโบปันใดนี่นอใหญ่นี่นอใหญ่จ้ะนี่เด้แหนง